อีกหนึ่งต้นนะคะสำหรับคนรักเสน่ห์จันทร์ค่ะ คลิปนี้พามารีวิวเสน่ห์จันทร์อีกหนึ่งชนิดค่ะ ในที่สุดเราก็ตามหาเจอแล้ว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง YouTube ยิ้มละไมไปด้วยกันนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูค่ะเสน่ห์จันทร์อีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่ปุ้ยเพิ่งได้มาค่ะ แต่ก่อนอื่นท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม กดถูกใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะมาดูเสน่ห์จันทร์ต้นนี้นะคะ ว่าเป็นเสน่ห์จันทร์มโนราไหมนะคะ ปุ้ยจะมาดูตามตำราคู่มือว่านกันก่อนค่ะ ซึ่งคุณโอภาสขอบเขตนะคะ ท่านได้เขียนไว้ในเรื่องของเสน่ห์จันทร์มโนราค่ะนะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าข้อมูลเนี่ยเขียนว่าอย่างไรบ้างนะคะ ในข้อมูลนี้นะคะ เขียนว่าเสน่ห์จันทร์มโนราลำต้นเป็นเง่าอยู่ใต้ดิน อาจจะทอดไปตามดินหรือตั้งขึ้น ก้านใบสีเขียวนวล ลักษณะกลมเรียวยาว 30-40 เซนติเมตร บริเวณโคนใบ แผ่ออกเป็นกาบ โอบหุ้มลำต้นแบบสลับโดยรอบ ใบรูปหัวใจ ขนาดกว้าง 12-15 เซนติเมตร ยาว 20-25 เซนติเมตร ปลายใบเรียวแหลม โคนใบแหลมเป็นติ่งหางหยักเว้า และชิดเกือบติดกัน เส้นกลางใบและเส้นใบ ด้านบนเป็นร่อง ด้านล่างนูนเป็นสันนะคะ สีเขียวอ่อนกว่าแผ่นใบ ราก ลำต้นและก้านใบเมื่อหักดมมีกลิ่นหอมอ่อน มีชื่ออีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่า ว่านเสน่ห์จันทร์สีดาค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะคะ ที่เราดูจากตำราว่านค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูต้นนี้กันค่ะ ก่อนอื่นปุ้ยจะบอกก่อนนะคะว่าปุ้ยยังไม่เคยเลี้ยงเสน่ห์จันทร์มโนรานะคะ แต่ว่าได้มานะคะในนามของเสน่ห์จันทร์มโนรา แล้วก็ลองไปดูในอินเทอร์เน็ตแล้วก็เขียนว่ามีแบบภาพหรืออะไรอย่างเงี้ยหาข้อมูลนะคะ ก็บอกว่าต้นนี้เนี่ยเป็นเสน่ห์จันทร์มโนราค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดมีครูบาอาจารย์นะคะ ท่านไหนที่มีความรู้หรือว่าน้องๆคนไหนนะคะ ที่มีความรู้พี่ๆคนไหนมีความรู้ก็มาแชร์แบ่งปันได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใช่หรือว่าไม่ใช่ค่ะ แต่อันนี้ปุ้ยจะมารีวิวก่อนนะคะ ที่ปุ้ยได้มาน้องบอกว่าเป็นเสน่ห์จันทร์มโนราค่ะ ซึ่งมาดูใบกันก่อนเนาะใบเนี่ยสีเขียวเขียวเนี่ยเพื่อนๆดูเนาะเขียวก็จะเป็นออกเขียวอ่อนๆค่ะ ดูตรงนี้นะคือความพิเศษอะจริงๆปุ้ยบอกว่าปุ้ยจะมีความรู้สึกว่าสวยมากนะคะ เพราะว่าเนี่ยพอตรงถ้าเราเรียกเหมือนบอนสีใช่ไหมสะดือใช่ไหมก็จะมีแบบว่าความโค้งเว้าเนี่ยตรงใบอะปีกตรงเนี้ยคือสวยมากนะคะ มีลักษณะหยักเว้าอะค่ะ นี่นะ ดูรูปใบนะคะเพื่อนๆ คือแบบแปลกมากอะค่ะ มีความแปลกมาก นี่คือเสน่ห์จันทร์มโนรา แล้วก็ร่องใบเนาะเพื่อนๆดูร่องใบ นี่นะ ถือว่าสวยมากนะคะ แล้วก็สีออกเป็นสีแบบ เขียวอ่อนๆนะคะ ไม่เขียวเข้มนะคะ เป็นสีเขียวอ่อนๆ นี่นะ เดี๋ยวเรามาดูหลังใบกันค่ะว่าหลังใบเนี่ยเป็นยังไงนะคะ นี่นะ นี่ก็มีแบบว่า จับเนี่ยใบก็พอเราจับอะค่ะ ใบก็มีความหนาอยู่พอสมควรนะคะ ไม่บางมากนะคะ ใบก็จะหนาพอสมควร แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะคะ บริเวณนี่หลังใบค่ะ หลังใบก็สวยค่ะนะ เสน่ห์จันทร์มโนราเนาะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ ชอบนะคะ แต่ว่าปุ้ยว่าถ้าเกิดว่าอ่านตามตำราว่านนะคะ ในตำราว่านเนี่ยมีเขียนประมาณว่าใบเป็นรูปหัวใจ พอใบยาวแบบเนี้ย ปุ้ยรู้สึกว่ามันไม่เห็นเหมือนหัวใจนะ เห็นไหม เหมือนหัวใจไหมคะเพื่อนๆ คือใบเนี้ยไม่เหมือนหัวใจเลยค่ะ มันเป็นแบบ มันก็อาจจะแบบลักษณะอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ใช่ใบรูปหัวใจอะ เพราะใบยาวแบบนี้เลยอะค่ะ แต่ว่าก็ไปลองหาข้อมูลแล้ว แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ว่า เอ้ย ใช่หรือไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองบอกอีกทีนึง เพราะว่าในตำราว่านเนี่ย ก็คือว่านเสน่ห์จันทร์เนาะ ถ้าใครหลายๆ เพื่อนๆหลายคนที่ติดตามเรื่องของว่านเสน่ห์จันทร์ คือถ้าตามตำราว่านเนี่ย ไม้ที่เขียนว่าว่าน เป็นว่านเสน่ห์จันทร์ คำว่าเสน่ห์นะคะ เสน่ห์เนี่ยก็เขียนปกติสระเอสอเสือนอหนู ไม้เอกหอหีบการัน แล้วก็แต่ว่าคำว่าจันเนี่ยจะไม่ใช่คำว่าจอจานอากาศนอหนูทอทหารนอเรือการัน แต่จะเป็นคำว่า จอจานหมายอากาศนอทอทหารนอหนูการันนะคะ เพราะว่ามันเป็นคำว่าไม้ที่มีกลิ่นหอมนั่นเองนะคะ นี่นะเป็นลักษณะ แต่อันนี้มีสองใบนะคะ คือปุ้ยว่าแบบ สวยนะ เป็นไม้ใบที่ถ้าใครที่อยากชอบนะ ใครที่รักเสน่ห์จันทร์นะคะ ลองหามาปลูกได้นะ อาจ ทางใต้คิดว่าน่าจะเยอะ เพราะว่าด้วยความที่ชื่อนะคะ เอาจริงๆนะ คือชื่อเนี่ย ถ้าเราฟังชื่อเราจะรู้เลยว่ามโนราค่ะ ซึ่ง มโนราเนี่ย ก็จะอยู่ทางใต้ถูกไหม ก็น่าจะมาเป็นไม้ที่มาจากทางใต้ อันนี้สันนิษฐานเอานะ จากคำพูด จาก ชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ดูลักษณะของไม้เนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นทางใต้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าอย่างปุ้ย เราอยู่ทางภาคอีสานเองเนี่ย ไม้เหล่านี้เนี่ยจะไม่ค่อยได้เห็น แต่ว่าถ้าคนที่อยู่ทางใต้เนี่ย คิดว่าน่าจะเห็นได้ค่อนข้างแบบว่าเยอะ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องปกติไปเลย แต่ว่าทางนี้กลายเป็นของที่แบบว่าเราเพิ่งเคยเห็นเลยนะคะ นี่ก็เป็นลักษณะของเสน่ห์จันทร์มโนราค่ะ วันนี้ก็มารีวิวบอกเพื่อนๆนะคะ แล้วก็นี่ลักษณะนะ เป็นลักษณะคล้ายๆกับ อันนี้ไม่มีข้อมูลชี้ชัดนะคะ ว่าเป็นในวงบอลไหม แต่ว่า ถ้าดูตามลักษณะนะ ตอนนี้การงอกออกมาก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับบอลเหมือนกันนะคะ ก็คือออกจากใบแตกจากก้านเนี่ยอีกหนึ่งก้านนะคะ ก็เป็น ลักษณะคล้ายๆกับวงอาราซิอีนะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้เป็นดินผสมใบก้ามปู แล้วก็ผสมกับ ผสมกับเนี่ยค่ะกากมะพร้าวสับแล้วก็กากมะพร้าวสับละเอียด น้ำเนี่ยตอนนี้ก็คือรดน้ำทุกวันนะคะวันละครั้งนะคะก็ อยู่เรียกว่าใบสวยนะคะใบสวย อันนี้ก็เป็นที่ปุ้ยได้มานะคะในนามของเสน่ห์จันทร์มโนราค่ะนี่หลังใบก็แบบร่องค่อนข้างลึกนะคะแล้วก็ ใบเนี่ยค่อนข้างแบบว่าสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นว่านเสน่ห์จันทร์มโนราที่แบบว่าเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะแบบว่า อยากเห็นแล้วก็อาจจะตามหาเช่นเดียวกันเพราะว่าเสน่ห์จันทร์มโนราเองอะค่ะก็เป็นเสน่ห์จันทร์ที่ ค่อนข้างไม่ค่อยเห็นเนาะไม่ค่อยเห็นส่วนใหญ่เราก็จะเห็นเป็นเสน่ห์จันทร์แดงเสน่ห์จันทร์โกเมนเสน่ห์จันทร์เขียวเสน่ห์จันทร์ดำ เสน่ห์จันทร์ เสน่ห์จันทร์สำริดนะคะที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้แล้วมีเสน่ห์จันทร์เงินซึ่งเสน่ห์จันทร์มโนรานะคะตอนนี้ราคาก็ ไซส์นี้เนี่ย น้องขายอยู่ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ650 บาท นะคะน่าจะอยู่ประมาณ650 บาท นี่นะก็เป็นฟอร์มนี้เลยนะ สวยไหมคะเพื่อนๆสวยไหม ใครเลี้ยงเสน่ห์จันทร์มโนราอยู่ลองมาบอกเคล็ดลับกันหน่อยนะคะว่าเลี้ยงกันยังไง สวยมากเลยตรงปีกเนี่ยสวยมากไม่ได้ด่างนะคะ แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆเนาะเนี่ยเห็นไหมความงุ้มอย่างเงี้ยเนี่ยคือแบบความแตกต่างเลยกับเสน่ห์จันทร์ชนิดอื่นนะคะใบเลยอะ สังเกตที่ใบเลยอะใบแบบ เนี่ยค่ะใบเขาแบบแตกต่างมากเลย ถ้าเป็นว่านเสน่ห์จันทร์เนาะก็คือ ที่คุยกันเมื่อสักครู่นี้ก็คือจันทร์ทอทหารนอหนูการันเนี่ยคือถ้าเป็นลักษณะที่ในตำราเขียนอะคือปุ้ยว่าไม่เหมือนตรงที่เป็น ใบนะเพราะว่ามันก็ไม่เหมือนรูปหัวใจปะ รูปหัวใจนี่ก็จะแบบว่า <laughs> อันนี้มันยาวมากโอ้หัวใจยาวแล้วกัน <laughs> อาจจะประมาณนี้นะคะแต่ว่าก็ถ้าไม่ใช่ว่านเสน่ห์จันทร์เนี่ยก็คือเขาก็เรียกว่าเสน่ห์จันทร์มโนราค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็มีการเขียนบันทึกไว้ใน ข้อมูลนะคะหนังสือว่านนะคะของในที่มีการแจกเนาะการจำหน่ายการทำข้อมูลไว้นะคะว่าว่านเสน่ห์จันทร์มโนรามีลักษณะแบบที่ปุ้ยได้บอกไว้เบื้องต้นนะคะแต่นี่คือต้นจริงนะคะที่เราเห็น แต่มันก็น่าจะมีการกลายไปด้วยนะคะเพื่อนๆ ใครที่เป็นนักสะสมคอสะสมนะก็แนะนำนะคะว่าเสน่ห์จันทร์มโนราค่ะเป็นอีกหนึ่งชนิดนะที่อยากให้เพื่อนๆลองสะสมดูค่ะนะถ้าใครเป็นคนที่รักเสน่ห์จันทร์นะคะก็ไม่ควรพลาดค่ะ ท่านไหนยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยค่ะ